ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องNuengMookku ก็ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตกันแล้วนะคะ
ฮะวับมาภูเก็ตแล้วเหรอวันนี้
ใช่ ใช้ว้ามาแล้ว
วันนี้มากับแฟนคนใหม่ฮะ ชื่อมารุโกะ
เอาหมวกเหลืองไหมหมวกเหลือง
โก ไหนใส่โชว์หน่อยแตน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 
แต่แต่แต่
มารุโกะ
ลูโก้
ก็วันนี้เราเพิ่ง landing กันมา เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับไปชมกัน มารุโกะมารุโกะมารุโกะ
รอเพื่อ
อาหารมาแล้วมาร้านอะไรหมี่ต้นโพ
มีต้นโพเป็นแบบสไตล์หมี่ผัดหมี่ฮกเกี้ยน
ไหนดูสิเป็นไง ชวบ
อันนี้เป็นหมี่ผัดหมี่อะไรนะหมี่ต้นโพ
หมี่ต้นโพ นี่ไข่แดงสั่นๆ
อะไรกันสัน
ปับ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 
แล้วอันนี้ก็เป็นหมี่ฮกเกี้ยน ทำไมหน้าตาเหมือนกันมากอ่ะ
เออ
เดี๋ยวลองกินดู
นี่ครับคลุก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  ร้อน
เออรู้ละ
ร้อนเฮ้ย เฮ้ยอร่อยดีเส้นใหญ่ๆยังไงไม่รู้ก็อร่อย นัวนัว เส้นใหญ่ๆนัวนัว
โอเค มากินโรตี เจลลี่
สู้สู้
ลุย
สู้
ร้อนแน่ๆ
ต้องรีวิวด้วยเหรอ
<laughs>
คุณผู้ชมบอกว่าอยากดูอยากดูอยากดูพี่หนึ่งกินอย่างเงี้ย
ใครบอกว่าพูดคนเดียว
อยากดูโอ้อร่อยจังเลยเป่ากันฟู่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 หน่อยแล้ว
ยัง
หอมหอม
ร้อน หัวขาด น่าเกลียด <laughs>
โอเคตามมาตรฐาน
โอเค โอเคโอเคจบ <laughs> ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โอทาวภูเก็ตย่านเมืองเก่าของภูเก็ตนะคะ
พุเล่
เมื่อกี้ก็ไปกินโรตีมาด้วย
ก็อร่อยดี
ใช่
เดี๋ยวพาไป
มาเดินเล่นกัน
หาเที่ยวเล่นนะไปลุย โอ้ตัวเท่ากันเลย ตอนนี้มุกุเขาอยู่ที่คาเฟ่หมานะฮะ <laughs> Dog Cafe ครับ <laughs> เท่จังเลย มันดูทรมาน ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
อ๋อ
อ้าวไม่พูดอ่ะเดินหนีเลยอ๋อแล้วก็เดินหนีคืออะไร พูดสิ
เหนื่อยมาก
ตอนนี้วาร์ปมาที่แหลมพรหมเทพเรารีบ วิ่งขึ้นเขามาก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน
ก็คือพระอาทิตย์
นี่คือผลลัพธ์ที่ได้นี่โผล่มาแล้ว
นิดนึงแต่เมฆบังจ้า
เห็นไหมเห็นไหมแดงๆนิดนึงอย่างน้อยก็ยังเห็นนะ ในสุดเขาก็โผล่มาให้เราเห็น
ฟรีมาภูเก็ตทำไมถึงได้ฟรี
ฮัลโหลวันนี้
วันที่สอง
เข้า วันที่2บอกทำไมไม่รู้แต่ก็บอกเดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปเที่ยวเกาะ พีพีป่ะ
ใช่
ไปตอนนี้เรามาที่ท่าเรือละนี่เขากำลังอธิบายอยู่ ที่เราไม่ไปฟังไม่ใช่อะไรคือเขาอีกลำหนึ่ง ไปเดี๋ยวขึ้นเรือละถ่ายทีแต่อาจจะพูดไม่ได้นะเสียงมันน่าจะดัง ไปเที่ยวทะเล
ไป
นี่เดี๋ยววันนี้คุณมุกกูเขาจะเป็นพยูนโชว์หน่อยพยูนโชว์ตรงนี้เลย ถึงเกาะอะไรนะ
อะไรอะปีเละ
ไปเละแล้วครับลงน้ำ ค่อนข้างตื้นเลย ไม่มี ตอนนี้อยู่ที่เกาะเอ้าอะไรฮัลโหลตอนนี้อยู่เกาะไข่แดดแรงมากแล้ววิวสวยมากไข่น้อยเหรอ
ไข่น้อย ไข่เล็ก
ไข่แมวมาเล่นไข่เฉยๆไข่น้อย มาดูวิวเนาะ
ก็ขอจบคลิปวันที่2ที่เกาะไข่น้อย
แล้วก็เป็นทริปทัวร์
ดำน้ำ
ดำน้ำเกาะพีพีไว้เท่านี้นะครับ
เกาะพีพี
ก็ภาพมีภาพดำน้ำเยอะแยะเลยแต่ว่าอาจจะเบลอๆนิดนึงภาพทางเทคนิคนิดหน่อยก็ยังไงก็ฝากติดตามวันพรุ่งนี้ต่อไปด้วยแค่ก็ยังไม่จบคิดไม่ออก
ใช่ก็ยังไม่จบ
ไว้เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้
Today we gonna have a duma
โดมาออก
เกลียดอินเดียปะกินเนื้อโถดูนะฮะ ดูฉันชอบเนื้อแดงๆจิ้มแม่งตรงกลางเลย
ผีดิบเหรอ
ควันความร้อนขึ้นมา นี่ครับมือสั่นๆๆลองกัดดู
น้ำลายฉันไหลตามเหนียวเหรอ
ไม่เหนียวนุ่ม
นุ่มเหรอ อร่อยไหมอร่อยไหม
กินเลย กินเลยอร่อยอร่อย
โอเค
ฮัลโหลสวัสดีกับวันที่
3
3วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมแหละ
แมริออต
แมรี่ฮอต ก็เดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำอันนี้เป็นห้องแบบ
ฟูเอ็ก
pool access ก็คือ ติดกับไอ้นี่เรียกว่าสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้น เปลี่ยนจอกัน
เหนื่อย
ถ่ายรูป
ขอพักเหนื่อยก่อน
แต่ถ่ายรูป
สนุกแหละดูออก นี่ก็คือเป็นโรงแรมที่เราพักแมริออทในยางนะคะ สวยมาก แล้วใช้โปรที่จะลด 40% คือคุ้มมากๆจ้า คือว่ามีติดหาดนี่เลย
ตอนนี้อยู่ร้าน
ระยะ
ระยะนะฮะระยะเสียงอาจจะดังมากหน่อย นี่ของขึ้นชื่อก็คือขนมจีนปู
ดูปูดิแน่นมากอ่ะ
ชิ้นใหญ่มาก
ใหญ่มาก นี่คือชุดเล็กนะ 400 บาท
400 บาทชุดเล็กนะ400อ่ะกินโชว์หน่อย ชึบง่ำ
อืม อร่อย เนื้อปูเต็มคำแน่น
อร่อย อร่อยเลยตาโตอย่างนี้ผ่านโอเคกินอันนี้อะไรไม่รู้หมูอ๋อง
หมูฮ้อง
รีวิวแค่อย่างเดียวแล้วกันเนาะ อร่อยแล้วไป
ก็ตอนนี้เรามาที่หาดป่าตองนะบริเวณรอบๆหาดป่าตองคือนึกว่าเมืองร้างเงียบมากโรงแรมปิดกิจการเยอะมาก
แต่ตรงเนี้ยหาดสวยมากดูสิ
ใช่ไม่มีคนเลย
มาตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกนะทุกคน เงียบสงบสวย สวัสดีครับวันนี้คลิปวันสุดท้ายของคลิปแล้วตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ถนนอะไรวะ
โอทาวภูเก็ต
โอทาวภูเก็ตเหมือนเดิม
สามมา4
<laughs> มา
วัน
4 วันแล้วก็มาที่3เยี่ยมแล้วมากินร้านอะไร ข้าวมันไก่ขออ่านชื่อร้านก่อน หาไม่เจอก็เดินในเนี้ยเดี๋ยวก็เจอ
เออเดี๋ยวถ่าย insert ให้
โอเคแค่นี้แหละ
อร่อยไหม
อร่อย ฮัลโหลตอนนี้ก็อยู่สนามบินแล้วนะฮะเดี๋ยวจะบินกลับกรุงเทพกันละ อ่ะ ก็ปิดแค่นี้แหละ ตามที่เห็นเนาะ
ภูเก็ต4 วัน 3 คืนของเรา
ดีมากรีบมาก่อนที่คนจะกลับมาเยอะนะ จริงๆบ๊ายบาย อ้าวหยุดสิ